สวัสดีครับ ถือเป็นข่าวต่อเนื่องเลยนะครับคุณผู้ชมจากการที่พบพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ที่บริเวณเกาะดอนผึ้งคำหรือว่าเกาะดอนแท่นในสมัยอดีตนะ ถือว่าอยู่กลางแม่น้ำโขงตรงข้ามกับเมืองเชียงแสน ในช่วงเดียวกันก็มีการพบจารึกอยู่ที่ฐานพระพุทธรูปด้วย ถือเป็นพระพุทธรูปองค์ที่สองที่มีการพบจารึกที่ระบุศักราชนะครับ เพราะว่าองค์แรกเนี่ยจะระบุศักราช แปดร้อยหกสิบสี่ หรือว่าปีพ.ศ. สองพันสี่สิบห้า ในขณะที่องค์นี้จะระบุศักราช แปดร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่าพ.ศ. สองพันสี่สิบแปด ที่จริงก็มีการแปลข้อความในสื่อโซเชียลกันพอสมควรแล้วล่ะ แต่ว่าผมอยากให้มีการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งก็เลยส่งจารึกอันนี้ไปให้อาจารย์ตรงใจจากศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรช่วยตรวจสอบ
เท่าที่ดูนี่จะเป็นอักษรอักษรธรรมล้านนา ลายเส้นก็จะอันนี้จะมนหน่อยเพราะว่ามันจะไม่เหมือนกับพวกที่เขาเขียนคัมภีร์ใบลาน ถ้าอ่านตามที่แปลงเป็นสำเนียงไทยแล้วนะฮะก็จะเป็นเจ้าศิลประหยา หล่อแล สักกราชะได้แปดหกเจ็ดตัว
อืม
แต่คราวนี้คำว่าประหยาเข้าใจว่าก็คือคำว่าปัญญานะครับอันนี้จะพบเป็นปกติเลยเวลาเขาถ่ายถอดเสียงคำว่าปัญญาไปเป็นสำเนียงทางเหนือฮะมักจะเขียนว่าประหยา ถ้าให้อธิบายชื่อก็คงน่าจะประมาณว่าผู้มีปัญญาเป็นทรัพย์ ก็สรุปได้ว่าพระองค์นี้เนี่ยผู้สร้างก็คือเจ้าศิลปัญญาเนี่ยเป็นคนหล่อที่สำคัญคือเขาจะระบุเลขศักราชด้วย มันก็จะมีอยู่สองอันที่เขาโพสต์กันเป็นแปดหกหกกับแปดเจ็ดเจ็ดใช่ไหมครับ มันจริงๆเลขหกกับเลขเจ็ดเนี่ยถ้าพูดเชิงโครงสร้างเนี่ยเหมือนกันเพียงแต่ว่าเลขหกอ่ะเขาจะมีหางที่ตวัดขึ้นไปข้างบนก็จะคล้ายๆผอผึ้งอะพูดง่ายๆตัวหางก็จะตวัดขึ้นไปทางหัวนี่คือเลขหกแต่ถ้าเลขเจ็ดก็คือก็จะหยุดอยู่แค่ตรงคล้ายๆผอผึ้งอยู่ข้างล่างแค่นั้นเอง คราวนี้ผมก็ลองดูละเอียดแล้วเนี่ยมันจะมีหางตวัดขึ้นไปอยู่ระหว่างอักษรสอเสือกอไก่คำว่าศักราชนะฮะจะแทงขึ้นไปตรงนั้นพอดีผมเลยตีความว่านี่น่าจะเป็นเลขหก อันนี้ตัวหลังมันไม่มีหางก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเลขเจ็ดเพราะฉะนั้นปีที่น่าจะใช่ก็น่าจะต้องเป็นแปดหกเจ็ดอันนี้มันก็มีข้อสังเกตนิดนึง
อืม อืม
ตรงนั้นพอดีมันเป็นรอยพอดีเลยฮะเป็นรอยอะไรก็ไม่ทราบที่แบบทำให้ตัวอักษรทั้งแถวเลยมันตรงนั้นนะชำรุดไปมันก็เหมือนกับมีเส้นลากผ่านรอยไปทางด้านขวาซึ่งมันก็ไม่น่าจะใช่โครงสร้างของเลขหกอาจจะเป็นรอยที่ทำให้เราไขว้เขวเองหรือเปล่านี่ผมผมคิดอย่างนั้นนะฮะ นี่ก็ดูตามที่รูปอักษรว่าไว้นะครับ
แล้วก็ดูตามภาพด้วยยังไม่ได้ไปเห็นของจริง
ดูตามภาพฮะอันนี้ครับดูตามภาพ อันนี้มีข้อสังเกตนิดนึง
ครับ
สองพันสี่สิบแปดเนี่ยมันเป็นปฏิทินปัจจุบันเพราะฉะนั้นมันอาจจะข้ามไปเป็นสองพันสี่สิบเก้าก็ได้ถ้าพระพุทธรูปองค์นี้หล่อขึ้นในช่วงประมาณเดือนมกราคมถึงมีนาคมของสองพันสี่สิบเก้านะฮะ
ถ้าอิงตามนี้นะครับก็จะเท่ากับว่าพระพุทธรูปจะอยู่ในช่วงปีศักราช แปดร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่าพ.ศ. สองพันสี่สิบแปด ถึงต้นปี สองพันสี่สิบเก้า ช่วงนี้จะตรงกับรัชกาลของพระเมืองแก้วนะครับซึ่งเป็นกษัตริย์ล้านนา ซึ่งถือว่าน่าสนใจมากนะครับคุณผู้ชมเพราะว่า หลังจากนี้ถัดไปรัชกาลหนึ่งจะตรงกับพระเมืองเกตเกล้า ซึ่งเป็นรัชกาลที่ล้านนากับล้านช้างมีความสัมพันธ์กัน คือพระเมืองเกตเกล้าเนี่ยจะแต่งกับพระนางจิรประภาเทวี แล้วก็จะมีพระราชธิดาก็คือพระนางยอดคำทิพย์ ซึ่งพระเมืองเกตเกล้าเนี่ยก็จะส่งพระนางยอดคำทิพย์เนี่ยไปดองกับกษัตริย์ล้านช้างก็คือพระยาโพธิสารแล้วก็ในปี สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ครับก็จะมีพระราชโอรสก็คือพระชัยเชษฐานั่นเอง ซึ่งความสัมพันธ์ทั้งสามรุ่นเนี่ยปู่พ่อลูกเนี่ยจะมีเมืองเชียงแสนเนี่ยเป็นพื้นที่สำคัญหรือว่าจะเรียกว่าเป็นฐานทางการเมืองที่สำคัญก็ว่าได้ ในแง่พุทธศิลป์เนี่ยก็ถือว่าสอดคล้องกันนะเพราะว่าพระพุทธรูปองค์ใหญ่หน้าตักสองเมตรเนี่ยก็ดูจะเป็นงานต้นแบบที่ต่อไปจะพัฒนาเป็นพุทธศิลป์ในสมัยพระชัยเชษฐาด้วย น่าจะเกิดในช่วงประมาณ สองพันห้าสิบ บวกลบนี่แหละ แล้วก็ผมอยากชวนมองว่าเป็นเหมือนกับมรดกในท้องถิ่นนี้ก็คือเชียงแสนขีดเมืองต้นผึ้ง คือประเด็นแบบนี้เราจะมองในมุมไหนก็ได้ชาตินิยมอาณาจักรนิยมหรือว่าท้องถิ่นนิยม ชาตินิยมก็คือไทยลาว อาณาจักรนิยมก็คือล้านช้างล้านนา ท้องถิ่นนิยมก็คือเชียงแสนหรือว่าต้นผึ้ง ซึ่งทั้งนี้คุณผู้ชมจะมองแบบไหนเนี่ยคือผมก็ห้ามไม่ได้นะเพียงแต่ว่าอยากจะชวนคุณผู้ชมลองนึกดูว่าในขณะที่เราอ่ะให้ความเห็นเนี่ย เรากำลังใส่แว่นแบบไหน ชาตินิยมเนี่ยที่จริงการเกิดเป็นชาติไทยกับลาวเนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นที่หลังนะ ในสมัยยุค สองพันห้าสิบ บวกลบมาตอนนั้นยังไม่มีชาติไทยชาติลาว แล้วก็ผู้คนท้องถิ่นที่เนี่ยทั้งฝั่งตะวันตกกับฝั่งตะวันออกของแม่น้ำโขงเนี่ยเขาก็รู้สึกเป็นท้องถิ่นเดียวกัน คือพูดง่ายๆทั้งฝั่งตะวันตกเวลาจะมาทำบุญที่วัดบนเกาะดอนแท่นคำเนี่ยเขาก็มาได้ ฝั่งตะวันออกก็เหมือนกันเขาก็มาได้ แล้วก็ไม่ต้องทำใบผ่านแดนชั่วคราวแบบทุกวันนี้ นึกออกไหมเขาเป็นคนบ้านเดียวกันไม่ว่าจะฝั่งไหนของแม่น้ำโขงก็ตาม แต่ตอนนี้เหมือนกับเราไปขีดเส้นแบ่งอะถ้าพบโบราณวัตถุทางฝั่งตะวันตกจะต้องเป็นของประเทศไทย ถ้าพบโบราณวัตถุทางฝั่งตะวันออกจะต้องเป็นของประเทศลาวในขณะที่ถ้าย้อนในอดีตนะไม่ว่าจะพบฝั่งไหนก็เป็นของท้องถิ่นนี้ด้วยกันทั้งสิ้น ที่จริงในประเด็นว่าโบราณวัตถุเป็นของฝั่งไหนอะในแง่ของกฎหมายมันก็ชัดอยู่แล้ว เพราะว่าหลังจากรัชกาลที่ห้าเป็นต้นมามีการขีดเส้นแบ่งประเทศใช่ไหมครับแล้วก็แบ่งความรับผิดชอบกันว่าถ้าโบราณวัตถุเจอที่ฝั่งไหนประเทศทางฝั่งนั้นก็ต้องเป็นผู้ที่ดูแลรักษา อันนี้เป็นเรื่องของหน้าที่ที่เขามีกติกามีกฎหมายชัดเจนอยู่แล้ว แต่ในแง่ของความรู้สึกอะอยากชวนคุณผู้ชมมาคิดไปไกลกว่าเส้นพรมแดนของรัฐชาติ เพราะว่าการที่เราร่วมมือกันระหว่างสองพรมแดนมันจะเป็นประโยชน์กับตัวเราเองด้วย ยิ่งมีความเจริญทั้งสองฝั่ง มีความรุ่งเรืองทั้งสองฝั่ง ทั้งฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกยิ่งดี เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเจอโบราณวัตถุที่ฝั่งไหนนะครับ ตะวันตกก็ตาม หรือว่าตะวันออกก็ตาม ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีแก่ทั้งสองฝั่ง เพราะว่ามันจะเป็นการเพิ่มศักยภาพของพื้นที่นี้ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว สามารถที่จะยื่นเสนอเป็นมรดกโลกได้ในอนาคต